สวัสดีครับผมบีมคองเจ้าดันโลนะครับ วันนี้จะมาดู125หัวเถิกนะครับ แปลงเป็น ชุดไม้ไฟเลี้ยวบังลมนะครับ ไม้ส้มนะครับ แล้วก็ ใส่แต่แปลงแค่ชุดไฟนะครับ ชุดไฟ ไฟเลี้ยวบังลมนะครับ แล้วก็เป็นเครื่องเป็นของ125หัวเถิกอยู่นะครับ แต่เป็นแปลนของ ระบบหัวฉีดนี่แหละผมก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่าผมมารีวิวให้ดูนะครับ เท่าที่ผมรู้นะครับ ผมจะพูดเท่าที่ผมรู้นะครับ125นะครับคันนี้นะครับ สเต็ปลูกนะครับ ประมาณ54ไม่ก็เจ้าของหมกผมนะครับ ผมไม่รู้ว่าจะอะไรนะครับ แต่ก็เป็นระบบน้ำมัน E85 นะครับ E85 นะครับ อย่างงนะครับ เดี๋ยวนี้เขาแปลงกันเยอะนะครับ ผมก็มาแชร์ความรู้ให้เพื่อนๆนะครับ นี่ครับหมื่น แปลงเป็นหัวฉีดนะครับ ประมาณราคาประมาณ หมื่นอัพนะครับหมื่นอัพนะครับนี่ท่อเฮงนะครับ สุดยอดไปเลยคันนี้แต่เป็นเครื่องสภาพ1 ปีนะครับ ผมจะบอกให้เครื่องสภาพ1 ปี เครื่องสภาพ1 ปีนะครับทำมา1 ปีทำมาแต่ชุดคาบูนะครับคาบูก็วิ่งชิบหายแล้วเปลี่ยนหัวฉีดแม่งก็แรงนะครับสเตอร์นี่28นะครับ ตอนแรกไล่26นะครับมันรอเกินมันรอรอบเกินนะครับไล่นะครับ เดี๋ยวจะมี remap เร็วๆนี้นะครับคันนี้ เป็นไฟเลี้ยวบังลมนะครับ ชุดไฟนะครับ ก็สเต็ปผมไม่แน่ใจจริงๆนะครับ แต่เขาติดไว้52นี่หัวเทิกจริงๆ โอเคนะครับ ผมจะมาให้ฟังเสียง มันนะครับรถคันนี้มันจะเดินเบาไม่ค่อยอยู่นะ เพราะว่ากล่องมันเสียนะครับ กล่องเขาซื้อมาเขาเป็นซื้อชุดไฟมือสองนะครับ มันเสียนะครับ เดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนกล่องด้วยครับลองสตาร์ท นี่ชุดสภาพ1 ปีสภาพ1 ปี นี่ผมต้องกอคันเร่งไว้เดี๋ยวแม่งดับครับ พอเฮงนะครับพอเฮง นี่ครับเครื่องมันก็จะดังนะครับสภาพ1 ปีมันจะดังแบบนี้นะครับ นี่ครับ นี่ผมฟังเลทผมเพิ่งให้เขาผมเพิ่งใส่ให้เขานะครับนี่มันเสียงรบกวนนิดหน่อยไม่เป็นไร มาลองครับ นี่ครับ เครื่องร้อนมันจะหอบนะครับ ตอนนี้ไม่หอบนะครับ นี่ครับรถสภาพอย่างนี้เลยนะครับ ผมเบิ้ลดังไม่ได้นะครับ อยู่ในเขตชุมชนนะครับ เดี๋ยวผมจะโดนด่านะครับ โอเคครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ คันนี้ GPS 1 ปี 145 นะครับ GPS 1 ปี 145 ครับ ตอนเครื่องสดๆวิ่ง106 100เกือบ155 นะครับ น่าจะถึงครับ ผมไม่แน่ใจอ๋อคาบูนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวจะมีโปรเจกต์คันนี้นะครับ ชุด เสื้อ ฝาไฟเลี้ยวบังลมนะครับ เต็มระบบครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ ติดตามไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมขอจบคลิปเป็นเท่านี้ครับ สวัสดีครับ ผมบิวฮันเจาร์โลนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ